สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอ มะเม่า พอดีเมื่อวาน น้องชายตัดหญ้าให้ข้างๆบ้าน วันนี้เลยมาเดินดู เจอมะเม่า ยังนึกว่าปีนี้ทำไมมะเม่าไม่มี น้องชายบอกมี แต่ไม่เคยมาดู นี่ เมื่อเช้าเพิ่งเห็น เยอะมาก ดูสิ โอ้ย สวยงาม โอ้ย ภาษาอีสานเรียกตาสะออนเด้ You know สะออน แปลว่าอ่อนสอน <laughs> แล้วโอ้โห เยอะมาก ตื่นตาตื่นใจ พุ่มนี้เยอะมากนี่ มันจะมีต้นตัวเมียกับตัวผู้ อันนี้คือต้นตัวเมีย ต้นตัวผู้อยู่ข้างๆกันไม่มีลูกเลย อันนี้ต้นตัวเมีย อันนี้ เยอะมากนี่ยังไม่สุก เต็มต้นเลยค่ะ อู้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เยอะมาก เยอะมาก ดกดก เยอะมากดูโอ้โห เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวให้มันสุก สุกแล้วลูกมันจะเป็นสีแดงเข้มๆ เดี๋ยวจะมาเก็บไปทำ ไวน์มะเม่า เดี๋ยวจะเอามาลองทำไวน์มะเม่า ดูสิโอ้ยเยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ ดูเต็มต้นเลย นี่อีกต้นไม่มี อันนี้เป็นต้นตัวผู้ไม่มีอะไร เขาบอกว่าต้องปลูกคู่กัน ตัวผู้ตัวเมียอยู่ข้างกันมันถึงจะมีลูก ถ้าตัดตัวผู้ไปตัวเมียจะไม่มีลูก ประมาณนั้น เขาว่าอย่างนี้นะ ก็ว่าตามเขา โอ้ยดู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  ดกมาก <laughs> จับมายอดมันหัก ขอโทษนะจ๊ะ ดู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  เดี๋ยวจะลองชิม เดี๋ยวจะลองชิม เปรี้ยวปิ๊ดเลย โอ้ยตื่นตาตื่นใจดูดู ดกทั้งต้นเลย มีคนมาตัดหญ้า มีคนตัดหญ้าไปให้ควาย หลาน นี่ อันนี้อยู่หลังบ้าน ดูสิ ดูสิ โอ้อยากให้ทุกคนมาเห็น มาเห็นต้นจริงๆดูสิ มีแถบนี้ มีแถบนี้ที่มันสุก แถบนู้นยังไม่สุก ยังลูกเขียวๆอยู่ ถ้าลูกเขียวๆจะไม่ค่อยเห็น มันอยู่แอบๆอยู่ใต้ใบ เดี๋ยวจะเข้ามาตัดต้นหญ้าตรงนี้ออกอีก นี่หญ้าตรงนี้ โอเค เดี๋ยววันไหนทำ อันไหนถ้ามันสุก ให้มันแดงๆเต็มต้น อันนี้ยังขาวๆอยู่เลยค่ะ เนี่ย นี่ อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ นี่เกือบสุกต้องให้มันสีเข้มๆ ให้มันสีเข้มๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมาเก็บทำไวน์มะเม่า เดี๋ยวจะมาโชว์วิธีทำไวน์มะเม่า โอ้ย ดูไปน้ำลายไหลไป น่ากินมาก ลูกเป็นพวงเลย นี่อีก โอ้โห ดูนี่ เต็มเลย อุ้ย ดู นี่ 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 นี่อีกช่อหนึ่ง โอ้ เยอะจริง เยอะจริง เยอะจัง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ